เหลือเศษอะไร56ใช่ไหม5 6 8 7 5 6 2.5 คูณ37เท่าไหร่ครับเร็ว 2.5 คูณ37เท่าไหร่ 2.5 คูณ37 92.5 ตอบ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วข้อนี้พินิจหนัก 92.5 กิโล ทันไหมครับ ไม่ยากเลยเนอะยากไปเปล่า ไม่ยากเลยนะงงเปล่า อ่านโจทย์แล้วเขียนสมการเป็นเปล่า อ่ะไหนโจทย์บอกว่าไง ประกอบหนักเป็น 0.8 เท่าของ พินิจประกอบหนักเป็น 2.5 เท่าของชาญโจทย์บอกน้ำหนักใครมา ชาญนักเรียนก็หาใครได้ ประกอบได้ประกอบหาใครได้ พินิจนะไล่ไปทีละคน ต่อไปข้อ 23อ้าวมาดูครับ ข้อ 23เขาบอกว่า3/5ของที่ดินทั้งหมดทำนา นอกนั้นขุดบ่อปลา32ไร่ถามว่าที่ดินทั้งหมดเท่าไหร่เอาละครับดูเลย ให้ที่ดินทั้งหมดเป็นอะไรครับ ให้ที่ดินทั้งหมดเป็น x ทำนาเท่าไหร่ครับทำนาไป3/5เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ
2 ส่วน 5x
2/5ไอ้2/5ที่เหลือนี่เอาไปทำอะไรอ่ะ
พูดบอก
เอาไปขุดบ่อปลาเท่ากับกี่ไร่32ไร่สรุปแล้ว x เดียวเท่ากับ
80
เท่าไหร่ครับ80ไร่แสดงว่าเขามีที่ดินทั้งหมดกี่ไร่ครับ ที่ดินทั้งหมดคือ เอาเร็วเช็คหน่อยเช็คหน่อยที่ดินทั้งหมดคือ80ทำนาไปเท่าไหร่ ทำนาไป3/5ของ80ทำนาไปเท่าไหร่ เอา3/5คูณ80เร็ว เอา5หาร80ได้16 16คูณ3 48 80ไร่ ทำนาไป48ไร่ลบกันเหลือกี่ไร่32ไร่ถูกต้องไหม ถูกไม่ถูก ถูกเรียบร้อย เอ้าข้อ24ลงมือ ที่ดินสี่เหลี่ยมผืนผ้า พื้นที่85ตารางเมตรด้านยาวยาวกว่า3เท่าของด้านกว้างอยู่2หมายความว่าไงฮะ หมายความว่ากว้าง x ยาวเท่าไหร่ ด้านยาวเนี่ยเขาบอกว่ายาวกว่า3เท่าด้านกว้าง3เท่าด้านกว้างก็คือ 3x ยังไม่พอครับมันยาวกว่านี้อีกก็ต้องบวกไปอีกบวกเท่าไหร่2เขาบอกว่าพื้นที่มันเท่ากับอะไร85อ้าวพื้นที่สูตรว่าอะไรพื้นที่
กว้างคูณยาว
กว้างคูณยาวเอาละครับเพราะฉะนั้นกว้างคือ x ยาวคือ 3x บวก2เสร็จ อันนี้เนี่ยมันเข้าหลักการ สมการกำลังสอง เดี๋ยวผมทำให้ดู ข้อนี้ทำได้2วิธีนะนักเรียน วิธีแรก ใช้การแก้สมการกำลังสองซึ่งนักเรียนยังไม่ได้เรียนเพราะมันเป็นเนื้อหาของระดับม.ต้น
ใช้แยกตัวประกอบ
นะแยกตัวประกอบเรียนยัง
แยกตัวประกอบ
บางคนบอกเคยเรียนบ้างแต่ว่ามันจริงแล้วมันเป็นเนื้อหาเป็นพหุนามของม.ต้นแต่เดี๋ยวทำให้ดูไม่เป็นไร อีกวิธีหนึ่ง ให้นักเรียนแยกตัวประกอบของตัวเลข85แยกเป็นอะไรครับ
5 กับ 7
85ตัวนี้ให้นักเรียนแยกตัวประกอบไปตัวเลขได้5คูณ17ฐานเปล่า แล้วนักเรียนสังเกตสิถ้า x คือ5 3x บวก2จะได้อะไรครับ17พอดีไหมครับ ถ้า x คือ5 3x บวก2ให้17เปล่าเร็ว ใช่ไม่ใช่ ถ้า x คือ5 5คูณ3บวก2ได้17เปล่า ได้แสดงว่ากว้างอะไร กว้าง5ยาวเท่าไหร่17จบตอบอะไรครับ ข้อนี้เขาต้องการหาความกว้างความยาวตอบ5กว้าง5ยาว17จบ อันนี้คือใช้ความรู้ระดับประถม งงไหมงง ไม่งงนะใช้แยกตัวประกอบของตัวนี้นะ แต่ถ้าเกิดใช้ความรู้ระดับม.ต้น เดี๋ยวผมเสริมให้นิดนึง อ่ะม.ต้นแก้สมการทำอย่างนี้ครับ แก้สมการระดับม.ต้นนักเรียนต้องทำแบบนี้ครับ เอา x คูณ 3x ก็กลายเป็น 3x กำลัง2ทันไม่ทัน x คูณ2ก็ได้ 2x 85 ย้ายข้างมาฝั่งนี้ก็เป็นลบ85เท่ากับ0เสร็จแล้วตรงนี้นักเรียนใช้วิธีแยกตัวประกอบซึ่งเนื้อหาตรงนี้บอกอีกทีนะครับเป็นของม.ต้น เพราะฉะนั้นถ้ายังเรียนไม่ถึงหรือไม่รู้เรื่องถือว่าไม่เป็นไรแต่ถ้ารู้เรื่องก็ดีนะแต่ถ้าไม่รู้เรื่องไม่เป็นไร อันนี้เขาเรียกแยกตัวประกอบวิธีแยกตัวประกอบก็ทำแบบนี้ 3x กำลัง2ก็แยกเป็น 3x คูณกับ x จากนั้นนักเรียนดูตรงนี้ครับตรงนี้มันเป็นลบใช่ไหม
-17 ลบ
ตรงนี้เป็นลบแสดงว่าเครื่องหมายตรงนี้จะบวกอันหนึ่งลบอันหนึ่ง85ก็แยกเป็น17กับ5นักเรียนก็วางเลยครับ17กับ5จะวางทางไหนดีวางแล้วให้มันได้2คือไขว้กันแล้วได้2ก็เอา5ไว้นี่เป็นลบ17ไว้นี่เป็นบวกนักเรียนครับช่วยคูณนะฮะเอาตัวนี้คูณตัวนี้ได้อะไรครับ
ได้ 15x
เอานี่คูณนี้ได้อะไรครับ 15x ใช่ไหม
บวก
อันนี้ได้อะไรครับ
7x
17x พอดีครับรวมกันได้ 2x พอดีไหม 17x ลบ 15x เหลือ 2x เปล่า พอดีเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้คำตอบ 3x บวก17ได้0 3x บวก17ได้0เพราะฉะนั้น x เดียวก็คือลบ17ส่วน3แต่เนื่องจากว่า x มันเป็นลบได้ไหมเนี่ยความยาวไม่ได้ กับอีกอันหนึ่งคือ x ลบ5ได้0 x ลบ5ได้0 x ได้อะไร5ใช้ได้ไหม ใช้ได้เพราะฉะนั้น x ข้อนี้คือ5 3x บวก2ก็คือ17จบ เข้าใจป่ะครับสรุปแล้วกว้างเท่าไหร่ กว้าง5ยาว17นักเรียนครับ อันนี้เนี่ย มันเกินหลักสูตรป.ปฐมมันอยู่ระดับม.ต้นนะเพราะฉะนั้นที่ทำให้ดูเนี่ยเวลานักเรียนเรียนม.ต้นนักเรียนใช้วิธีนี้ นะครับ แต่ ที่นักเรียนใช้วิธีนี้ได้ก็เพราะว่า85มันแยกตัวประกอบออกมาได้แค่คู่เดียวคือ
17 ลบ 5
17กับ5มันถ้ามันแยกได้หลายคู่มันจะใช้วิธีนี้ไม่ได้ แต่จริงก็ถ้าสำหรับม.ต้นเนี่ยประถมเนี่ยสำหรับประถมปลายเนี่ยถือว่าใช้วิธีแยกตัวประกอบจะดีกว่า เข้าใจไหมฮะง่ายกว่ามาแก้แบบนี้ นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นอันนี้ตอบแล้วครับกว้างอะไร กว้าง5ยาว17ผมขอให้นักเรียนใช้วิธีแยกตัวประกอบแบบเด็กๆไปก่อนนะครับไอ้วิธีนี้ไม่ต้องไปเอามัน เดี๋ยวค่อยเรียนตอนม.ต้นมัธยม นะประถมยังไม่ถึง นะครับ โอเคไหม ได้นะวิธีนี้ถ้ายังไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรนะครับเอาไว้เดี๋ยวเรียนม.ต้นอีกทีหนึ่งนะอันนี้เป็นเรื่องการแก้สมการพหุนาม นะอ้าวต่อไปข้อ25ครับ นักเรียนดูข้อ25แล้ว ที่ดินรูปสี่เหลี่ยมคางหมู สูตรว่าอะไรครับสี่เหลี่ยมคางหมู
เศษ1 2คูณผลบวกของด้านคู่ขนานคูณ
นักเรียนครับสี่เหลี่ยมคางหมูสูตรว่าอะไรแล้ว
เศษ1 ส่วน 2คูณผลบวกของด้านคู่ขนานคูณ0
เศษ1ส่วน2คูณด้วยอะไรครับ ผลบวกด้านคู่ขนาน
คูณ0
แล้วก็คูณสูง อ่ะขอดูรูปนิดหนึ่งทบทวนนะวิธีการหาสี่เหลี่ยมคางหมู นิยามสี่เหลี่ยมคางหมูคืออะไรครับ สี่เหลี่ยมคางหมูก็คือสี่เหลี่ยมที่มีด้านคู่ขนานกัน หนึ่งคู่นี่คือด้านคู่ขนานนะ ตรงนี้เขาเรียกว่าส่วนอะไรฮะตั้งฉากนี้เรียกส่วนอะไรฮะตรงนี้เขาเรียกว่าส่วนสูงทานไม่ทาน เคยเรียนยัง สี่เหลี่ยมคางหมู เศษ1/2คูณด้วยด้านนี้บวกด้านนี้ แล้วก็คูณสูง เดี๋ยวพิสูจน์ให้ดู นักเรียนรู้ไหมครับ ทำไมมันต้องเอาด้านนี้บวกด้านนี้แล้วหาร2อ่ะ สูตรนี้มาได้ไงงงเปล่า
เฉลี่ย
จริงๆแล้วมันมาจากสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับนักเรียนอ้าวนักเรียนดู ผมให้ด้านสั้นเนี่ย5ด้านยาวเนี่ย
บวกกันแล้ว
15นะดูนะครับ5กับ15นี่คือด้านคู่อะไร คู่ขนาน ถ้านักเรียนลากตรงนี้มา แล้วตัดตรงนี้ปั๊บเอาตรงนี้มาแปะตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้กับตรงนี้ทำไมกัน เนี่ยตรงนี้กับตรงนี้ทำไมกัน เท่ากันตัดมาแปะได้ไหม ได้ เสร็จแล้วนักเรียนก็แบ่งตรงนี้มา เอาพื้นที่ตรงนี้มาแปะตรงนี้เท่ากันไหม เท่ากันนะตรงนี้แบ่งครึ่งนะ นั่นแสดงว่าอะไรครับ ถ้านักเรียนก็สามารถเปลี่ยนจากสี่เหลี่ยมคางหมูมาเป็นสี่เหลี่ยมอะไรได้แล้ว
ผืนผ้า
ผืนผ้า ปัญหาก็คือด้านนี้ยาวเท่าไหร่
เฉลี่ย
ด้านนี้ก็คือเอา5บวก15แล้วหาร2ได้10เพราะฉะนั้นไอเศษ1/2คูณด้วยผลบวกของด้านคู่ขนานตรงนี้ก็คือด้านยาวนั่นเอง ส่วนสูงนี้ก็คือด้านกว้างนั่นเองใช่ไม่ใช่ ส่วนสูงเนี่ยคือด้านกว้างนั่นเองใช่ไม่ใช่ ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมรูปนี้ก็คือกว้างคูณยาว เหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไม่ใช่ ดูออกเปล่า เพียงแต่ว่าผลบวกด้านคู่ขนานนี้คือค่าเฉลี่ยของความยาวสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือเอาด้านบนด้านล่างบวกกันหาร2งงไหม งงไม่งง นี่ไงเอา5บวก15หาร2ได้10ก็นี่ไง1/2ของผลบวกด้านคู่ขนานไง เข้าใจเปล่า เรียบร้อยอ่ะลงมือเลยครับ เขาบอกว่าไงฮะ เขาบอกว่าพื้นที่รูปนี้เท่าไหร่เร็ว400 ตารางเมตร ผลมีด้านคู่ขนานยาวรวมกัน50นี่ผลบวกด้านคู่ขนาน50เพราะฉะนั้นส่วนสูงเท่าไหร่ครับเร็ว สูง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  เพราะฉะนั้นสูงเท่าไหร่
18
สูง16เมตร ใช่เปล่า ใช่16ไหม เอาอันนี้ไปหาเหลือ8เอา2ไปคูณได้16ใช่เปล่า400หาร50ได้อะไร50หาร400ได้อะไร ได้8เอาแบงค์50กี่ใบได้400 8ใบใช่เปล่าคิดเลขผิดบ่อยคิดเงินไม่ผิดรับรอง <laughs> เวลาเจอตัวเลขให้คิดเป็นเงินรับรองถูก
ต้องแน่นอน
นะเพราะคิดเงินเนี่ยพลาดไม่ได้ใช่ไม่ใช่ แต่คิดเลขนี่ผิดไม่เป็นไรใช่ไหมแต่คิดเงินนี่ต้องไม่ผิดไม่ผิดผิดไม่ได้ผิดเสียตังค์ <laughs> นะเข้าใจยัง คราวนี้เขาบอกว่าไงเขาบอกว่าเวลาเขาเขียนแผนผังรู้จักแผนผังไหม ก็คือการย่อส่วนจากของจริงมาเหลือในรูป4เมตร เหลือ1เซน เพราะฉะนั้น16เมตรกี่เซนครับ
4
4เมตรเหลือเซนเดียวถ้า16เมตรจะเหลือกี่เซน
4
อัตราส่วนก็จะเหลือ4เซนจบ นะใช้แผนผังนะเพราะฉะนั้นส่วนสูงข้อนี้คือ4เซนครับ ผังนี้จะมีความสูง4เซนครับ งงไหมงงไหม ไม่งงนะ อ้าวต่อไปข้อ26ข้อ26รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เส้นรอบรูปยาว48เซนติเมตรด้านยาวเป็น2เท่าของด้านกว้างดูรูปครับ กว้าง x ยาวเท่าไหร่ ยาว2เท่าก็ 2x สรุปแล้วเส้นรอบรูปมันเท่าไหร่เนี่ย เส้นรอบรูปเท่าไหร่แล้วเส้นรอบรูปเส้นรอบรูป
4
x 2x x 2x รวมกัน 6x เท่ากับ48 x เดียวตอบ
8
8นั่นหมายความว่าสี่เหลี่ยมรูปนี้กว้างเท่าไหร่ครับ กว้าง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  กว้าง8ยาว16เขาถามพื้นที่ตอบ กว้าง8ยาว16พื้นที่ กว้าง8ยาว16พื้นที่ เอาเร็วคูณเลขหน่อยสิ
128 ตาราง
เท่าไหร่เร็ว
128
16ร้อยอะไร
128
16คูณ8ได้อะไรเร็ว
8
หน่วยเป็น ตารางอะไร ตารางเซนนะซมกำลังสอง กำลังสองคือตารางเซนนะเซนคูณเซน ง่ายไหม ง่ายทำได้เปล่า เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ เขาบอกให้ด้านกว้างเป็น x x ด้านยาวเป็นไงฮะอ่านโจทย์ด้วย ด้านยาวเป็นไงอ่านโจทย์ด้วย เป็น2เท่าเพราะฉะนั้นเป็น gx 2x 2x นี่ x นี่ x เป็น 2x บวก 2x บวก 2x เป็น ช้าๆ1บวก1บวก2บวก2กลายเป็น1บวก1บวก2บวก2กลายเป็น6 6x เท่ากับ48มาจากไหน โจทย์ไงโจทย์อ่านที <laughs> เจอยังx เดียวเท่าไหร่ เอา 6x 48 x เดียวเท่าไหร่ เอา6มาทำไม นี่มันคูณอยู่ก็ย้ายมาทำไม หาร48หาร6เหลือ
8
48หาร6 8แสดงว่ากว้าง8ยาว16พื้นที่16คูณ8จบคูณไม่เป็นนะ เป็นไหม เป็นนะโอเคใช้ได้อ้าวต่อไป ข้อ27โอ้โหข้อนี้ดีมากเลยข้อนี้ดีมากๆทุกคนอ่านโจทย์ก่อนครับ เร็วอ่านโจทย์เร็ว เขาบอกมีสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนรู้จักเปล่า สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนคือด้านทุกด้านทำไมกันหมดนะ เท่ากันหมด นี่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน นะ เขาบอกว่ามีความยาวด้านละ50เซนนี่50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 พื้นที่2,250สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนี่สูตรว่าอะไรครับนักเรียน ฐานคูณสูงเพราะฉะนั้นสูงเท่าไหร่เร็ว อ่ะเท่าไหร่ เอา50คูณสูงได้ตัวนี้ เท่าไหร่50คูณด้วยสูง เท่ากับ2250เพราะฉะนั้นสูงเท่าไหร่เร็ว ช่วยคิดหน่อยช่วยคิดหน่อย เร็วๆสูงเท่าไหร่ เอา50ย้ายมาหารที่ เท่าไหร่ครับ อ่ะ45นะ0ตัด0นะ5หาร225หาร5ได้อะไร5 4 20ใช่ป่ะ หารเป็นเปล่า หารไม่เป็นช่วยหารเอาหาร เอาเร็วเร็วเร็วหารอ่ะ5เท่าไหร่5 4 20 2 5 5อะไร5 25พอดีไหม อ่ะตอบอะไร สูงเท่าไหร่สูง ตัวหารเป็นป่ะหารเป็นป่ะ เนี่ยหารเป็นเปล่าเป็นนะโอเค นะฮะต้องฝึกหารให้คล่องๆนะนักเรียนหารคูณเนี่ยต้องแม่นๆเลยบวกลบคูณหารต้องแม่นๆเลย ใครที่ยังไม่ค่อยฝึกรีบกลับไปฝึกซะ นะไปเอาโจทย์คิดเลขเยอะๆมาลองฝึกดู อ้าวดูแสดงว่าตอนแรกนี่ได้สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนสูงเท่าไหร่ครับ สูง45คราวนี้เขาบอกว่าไง เขาบอกไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยนักเรียน มันบิดไปบิดมาได้ ถ้าเราบิดให้มันเตี้ยลงรูปเป็นอย่างนี้ นี่นักเรียน สังเกตนะ จากเดิมมันสูง45ใช่เปล่า ถ้าเราบิดตรงนี้ลง โดยที่ฐานยังเท่าเดิมนะด้านนี้ยาวเท่าเดิมนะแต่ความสูงมันทำไมแล้วเนี่ย ลดลงเอ๊ะความสูงลดลงพื้นที่มันทำไมด้วย เอ้ย จากอันนี้มาเหลืออันนี้พื้นที่ทำไม พื้นที่มันเท่ากับฐานคูณสูงฐานน่ะไม่เท่าฐานไม่เปลี่ยน ฐานไม่เปลี่ยน ถ้าความสูงมันน้อยลงพื้นที่ก็ต้องทำไมลง ลดลง อ่านโจทย์ซิเขาลดลงเหลือเท่าไหร่ ถ้าพื้นที่ลดลงเหลือ2/5ของพื้นที่เดิม ก็แสดงว่าความสูงตรงนี้เป็นเท่าไหร่ของตัวนี้ ฮะ เป็นเท่าไหร่ ถ้าพื้นที่มาลดลงเหลือ2ใน5ของพื้นที่เดิม ความสูงตัวนี้ก็จะเป็น2ใน5ของความสูงเดิม งงไม่งง พื้นที่ลดลงเหลือ2ใน5ความสูงก็ลดลงเหลือ2ใน5เพราะว่าฐานมันทำไม ฐานทำไมฐานมันเท่าเดิม ฐานไม่ได้เปลี่ยน พื้นที่มันลดเพราะว่าความสูงมันทำไมแล้ว มันลดแต่ฐานทำไม ฐานเท่าเดิมเข้าใจป่ะ อ้าว2ใน5ของ45เท่าไหร่ครับ18แสดงว่าเดิมมันสูงเท่าไหร่ ตอนหลังเหลือเท่าไหร่ เขาถามอะไร เขาถามอะไร
น้อยลงกว่าเดิม
น้อยลงกว่าเดิมทำยังไง
ลง
ฮะตอนแรกมันสูง45ตอนหลังเหลือ18เขาถามส่วนต่างที่ลดลงใช่ไหมตอบ
27
เพราะฉะนั้นความสูงลดลง ก็เอา45ลบ18ตอบ27เรียบร้อย เข้าใจวิธีคิดไหม งงไม่งง อ่ะนักเรียนหลายคนบอกถ้าผมไม่คิดอย่างนี้ล่ะ ถ้าคิดเป็นพื้นที่เลยได้ไหมเนี่ยได้อ้าวดู2ส่วน5ของ 2,250 เหลือเท่าไหร่ครับ เอาเร็วเท่าไหร่คิด นักเรียนก็5ตัด5ตัดเหลืออะไร5 4 20 5 5ปั๊บได้900พื้นที่เหลือ900 900เท่ากับอะไร900เท่ากับ50คูณสูงสูงเท่าไหร่เร็ว สูงเท่าไหร่เร็ว50คูณ สูงได้900สูงเท่าไหร่ สูงออกมาได้18แล้วนักเรียนก็มาลบกันเหมือนเดิมโอเคไหมจบ เข้าใจยัง นะข้อนี้ดีนะนักเรียนสังเกตไหมครับว่าฐานเนี่ยไม่เปลี่ยน แต่การที่เราไปดันตรงนี้ลงให้มันเล็กลงเนี่ยทำให้พื้นที่ทำไมลงด้วย ลดลงพื้นที่ลดลงเพราะความสูงมันทำไมลง ลดลงนะโอเค อ้าวต่อไปข้อ28ครับ ข้อ28อ่านโจทย์เร็ว เขาหาพื้นที่ทั้งหมดกี่ตารางวาเริ่มเลยครับให้ทั้งหมดเป็น x ปลูกคะน้า1ส่วน3 x ปลูกต้นหอม1ส่วน4 x ปลูกผักกวางตุ้ง1ส่วน5 x เหลือเนี่ยมาทำอะไร นี่ เอามาทำไมฮะเนี่ย เอาตัวนี้ลบ3ตัวนี้ใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ อ้าวก็มีพื้นที่ทั้งหมดเท่านี้แล้วก็แบ่งตรงนี้ไปปลูกนี่แบ่งนี้ไปแบ่งนี้ไปที่เหลือก็คือ เอานี่ลบด้วยทั้งหมดใช่ป่ะ ก็คือ x ลบด้วย1ส่วน 3x ลบด้วย1ส่วน 4x ลบด้วย1ส่วน 5x เท่ากับเท่าไหร่ครับส่วนที่เหลือกี่ตารางวาครับ กี่ตารางวาที่เหลือ อ้าวอ่านโจทย์เร็ว78แก้สมการหา x ครับเร็ว อ้าวคอรนอเท่าไหร่เอ่ย3 4 5คอรนอ60เอา60ไปคูณ1ได้ 60x ลบเอา3หารนี่ดอนเดี๋ยว20ก็เป็น 20x ลบอะไรอีก 15x ลบ 12x ได้78อ้าวคิดครับ60เอาอันนี้รวมก่อน20 15 12กลายเป็นเท่าไหร่47ใช่ไหม47เอา60ลบ ก็เหลือ13 13x ส่วน60เท่ากับ78สรุป x เดียว x เดียว x เดียว360ฐานเปล่า13ตัด78ได้6ครั้ง เอา60ย้ายขึ้นไปคูณจบ นะ เรียบร้อยนะฮะได้นะโอเคเรียบร้อย